พี่ขอชั่งของในกระเป๋าน้องหนึ่งชิ้นได้ไหม
น้ำได้ไหมคะ
น้ำได้น้ำได้ น้องชั่งได้สี่หนึ่งห้า
แล้วถ้าช่างเพื่อน
เดี๋ยวหลังพี่เอาอันใหญ่กว่านี้มาให้น้องชั่งของเลิฟเหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวขอชั่งก่อนน้องชั่งได้ สามสิบห้าจุดเจ็ด ไม่เป็นไรถือว่าตะกี้น้องใช้ของเลิฟพี่ให้น้องหยิบอีกชิ้นหนึ่งที่น้องคิดว่าหนักกว่านี้
เขาแบงค์ละกันค่ะ
อ่ะมาน้องชั่งได้สามร้อยสี่สิบห้าน้องไปเลยสามร้อยสี่สิบห้าบาทง่ายไหม หนูรู้ไหมว่าตอนนี้ lip oil เรามีแบบหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
หนูรู้ค่ะ
หนูซื้อหรือยัง
หนูกดไม่ทัน
เฮ้ย
ไม่ได้พกอะไรเยอะมาก แต่ว่าหนูคิดว่าอันนี้หนักสุด
อุ้ยหนูใช้ตัวโปรเหรอลูก
ใช่ค่ะ iPad สิบสองจุดเก้า นิ้ว
มาน้องชั่งได้หนึ่งศูนย์หกสี่น้องเอาไปเลยหนึ่งพันหกสิบสี่บาท
อุ้ยขอบคุณค่ะ
น้องรู้จักช่อง Lovepotion ไหม
รู้จักค่ะ ให้ลิปของ Lovepotion ค่ะ
เฮ้ย
lip oil
กระเป๋าน้องใหญ่มากอันนี้ตั้งใจเรียนใช่ไหม
อาจจะยัง
หนูพกของข้าวไปโรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้แบบว่ามีเรียนทำขนม
น้องชั่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกน้องไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท
มีอันเนี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ช็อกโกเจมป๊อป
พี่ขอชั่งทั้งถุงเลยมาของน้องชั่งได้ห้าร้อยเก้าสิบห้าน้องกดติดตามช่องพี่อยู่เปล่าน้องกดติดตามนะครับผมโอเคน้องได้ไปห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเปิดสแกนเลยแต่ขนมพี่ขอนะ